ท้าวสักกะแปลง จึงตรัสทูลขอพระบรมราชานุญาต นำทรัพย์สินทั้งหมดออกจ่ายแจกแก่ผู้คนทั่วไป ซึ่งพระราชาก็ตรัสอนุญาตท้าวเธอจึงเสด็จกลับที่บ้านผู้คนทั้งปวงเห็นแล้วก็มิได้มีเลยสักคนที่จะผิดสังเกตว่าผู้นี้เป็นอิลิสาเศรษฐีปลอม ท้าวเธอตรัสเรียกพวกคนเฝ้าประตูมาแล้วรับสั่งว่าถ้ามีคนที่รูปร่างคล้ายตนมาขอเข้าบ้านด้วยอ้างว่าเป็นบ้านของตนก็จงเฆี่ยนหลังผู้นั้นแล้วไล่ออกไป ครั้นทรงสั่งเสียพวกคนเฝ้าประตูแล้วได้เสด็จเข้าไปยังห้องปราสาท ให้คนไปตามภรรยาอิลิสาเศรษฐีตัวจริงมาหาแสดงกิริยาอาการเหมือนเศรษฐีไม่มีผิดตรัสว่าเรามาให้ทานกันเถิดนะเธอเหมือนฝันไปภรรยาของอิลิสะ คิดว่าตลอดกาลนานมานี้ ท่านเศรษฐีไม่เคยคิดจะให้ทานวันนี้คงดื่มสุรามากไปจึงเพี้ยนไปได้ถึงขนาดนี้แต่ก็เห็นชอบด้วยจึงได้ตอบไปว่าให้ท่านเศรษฐีให้ทานตามอัธยาศัยท้าวสักกะแปลงจึงสั่งให้คนเที่ยวตีกลองเป่าประกาศให้ผู้คน ที่ต้องการเงินทองไปรับได้ที่บ้านของอิลิสาเศรษฐีผู้คนได้ทราบข่าวดังนั้นก็ถือถุงถือกระสอบช่วยกระบุงตะกร้าที่พอจะคว้าได้ตรงมายังบ้านเศรษฐีกันท้าวเธอสั่งให้เปิดห้องที่เต็มไปด้วยรัตนชาติ7ประการแล้วประกาศว่าใครต้องการเท่าใดก็ให้ค้นไปตามปรารถนาไม่ช้าสมบัติทั้งหมดก็ถูกขนออกไปไม่มีเหลือ ชายชนบทคนหนึ่งได้รับแจกเกวียนและโคคู่พร้อมทั้งรัตนะเต็มเกวียนเข้าขับเกวียนกลับบ้านผ่านไปทางที่เศรษฐีอิลิสะดื่มสุราอยู่พลางกล่าวถึงคุณความดีของเศรษฐีว่าขอให้อิลิสะผู้ใจบุญมีอายุยืนเป็นร้อยปีเถิดเพราะท่านได้ให้สมบัติมากมายที่พ่อแม่ก็ไม่อาจให้ได้เศรษฐีได้ฟังดังนั้นคิดว่าใครหนอมาเอ่ยอ้างชื่อเราโผล่หน้าออกมาดูก็จำเกวียนและโคคู่ของตนได้จึงถลันออกไปต่อว่าพลางวิ่งไปจับเชือกที่สนตะพายโค ผู้ชายคนนั้นก็ลงจากเกวียนแล้วร้องว่าเกวียนและโคคู่นี้ท่านอิลิสาเศรษฐีให้มาแล้วใช้สันมือสับที่ต้นคอเหมือนฟ้าฟาดเมื่อเศรษฐีฮึดสู้ก็ยึดรถไว้อีกจึงจิกผมมาท้องด้วยศอกจับเวียงออกไปแล้วขับเกวียนจากไป โดนเข้าอย่างนี้ เศรษฐีถึงกับหายเมาเป็นปลิดทิ้ง รีบกลับไปที่บ้าน เห็นคนค้นสมบัติออกมาก็เข้าไปต่อว่า จึงถูกประชาทัณฑ์อีกหลายยก โซเซจะเข้าบ้าน ก็ถูกผู้คนเฝ้าประตูเฆี่ยนด้วยหวายตามคำสั่ง ด้วยคิดว่าเป็นอิลิซาตัวปลอม เศรษฐีจึงคิดว่าถึงขั้นนี้แล้ว คงพึ่งใครไม่ได้นอกจากพระราชา จึงพยุงกายไปจนถึงพระราชนิเวศ ได้เข้าเฝ้าแล้วทูลถามว่า พระองค์ส่งคนไปปล้นทรัพย์ของตนหรืออย่างไร พระราชาก็ตรัสว่า ก็เศรษฐีมาขอร้อง ให้พระองค์รับสมบัติไว้ เมื่อพระองค์ไม่รับ จึงขออนุญาตนำทรัพย์ออกมาแจกจ่ายผู้คนมิใช่หรือ เศรษฐีจึงกราบทูลว่า พระองค์ก็ทรงทราบดีว่า ตนเป็นคนตระหนี่ขนาดไหน เหตุไฉนจะแจกจ่ายทรัพย์ได้ง่ายดายขนาดนั้น น่าจะมีคนปลอมตัวเป็นตน ไปหลอกคนในบ้านเป็นแน่ พระราชาก็ทรงต้องการจะทราบความจริง จึงรับสั่งให้คนไปตามอิลิซาเศรษฐีที่บ้านมา อิลิซาปลอมกับอิลิซาจริงมาเผชิญหน้ากัน ที่ท้องพระโรง ช่างเหมือนกันทุกอย่าง ต่างก็อ้างว่าตนเป็นตัวจริง อิลิซาเศรษฐีจึงทูลให้ไปถามภรรยาและบุตรของตนมายืนยัน เมื่อภรรยาและบุตรมาถึง ก็มายืนยันเข้าข้างอิลิซาปลอม ด้วยจำไม่ได้เหมือนกัน หมดท่าเข้า เศรษฐีจึงอ้างว่า ช่างกัลบกคงจำได้ ทั้งนี้เพราะตนมีปุ่มอยู่กลางศีรษะ ช่างกัลบกคนเดียวเท่านั้นที่รู้
แล้วพบกันใหม่ตอนต่อไป สวัสดีค่ะ Dharma Sawaddee มูลนิธิพระพุทธสันติธรรม